จดห้าคำนั้นออกมา ในการที่เราจะได้ข้อความนั้นน่ะ เราต้องคิดอะไรรู้สึกอะไรหรือเห็นอะไร
อืมเขียนเลย
อันนี้จะเป็นวิธีการสำหรับทุกการตั้งเป้าหมายนะคะ ทุกอย่างที่เราต้องการในชีวิตเป็นหนึ่งโปรเจกต์มีค่าเท่ากัน เราต้องคิดแบบนี้หมดเลยทุกอย่าง
อืม หนูว่าทำ thesis อยู่อะค่ะแล้วหนูอะเป็นคนที่แบบถ้าเกิดแบบไม่เห็นงานที่แบบ finish แบบจนจบแล้วอะแบบในหัวอะหนูจะคิดเหมือนแบบทำตัวเองไม่มีความสุขอะค่ะ
เยี่ยมเลย ถ้างั้นจินตนาการให้พี่ทีค่ะว่า สมมุติว่าคุณ A ยืนอยู่ใน exhibition แล้วก็มีนายทุนเข้ามารุม เนี่ยพี่กำลังหาเด็กความสามารถพิเศษแบบนี้เลย ตอนที่นายทุนเข้ามายืนมุงมุงอยู่อะอาจารย์ก็มายืนดูด้วยความภาคภูมิใจว่า เออ ตอนนั้นน่ะฉันเป็นคนให้โปรเจกต์นี้ผ่านเอง
อืมอืม
พอจะจินตนาการภาพได้ไหมคะ
ได้อะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ค้างภาพนั้นให้พี่นิดนึง แล้ว pan มุมมองตัวเองนะคะ ในหัวตัวเองอะในจินตนาการตัวเอง pan มุมมองลงไปที่โปรเจกต์ตัวเองว่ารูปร่างหน้าตาของงานนั้นมีลักษณะยังไง ถ้าพี่ขอแบบห้าคำที่เป็น key หลักๆเลยของคอนเซปต์นี้ จะเป็นคำว่าอะไรบ้างคะห้าคำ
ก็ลดปริมาณเด็กซิ่วเหรอ
อ่ะ ลดปริมาณเด็กซิ่ว
ให้เด็กได้รู้จักตัวเอง
ให้เด็กได้รู้จักตัวเองสุดยอดมาก
ไม่เสียเวลาไปกับในสิ่งที่เขาไม่ชอบอะ
โอ้โห คุณเอนี่เด็กยุคใหม่มาก
แล้วก็ทบทวนตัวเอง
โอเค ได้ทบทวนตัวเอง
ได้ทบทวนว่า ใช่ที่ผ่านมานี่เราแบบโอเคหรือเปล่าชอบหรือเปล่า
แล้วไงอีกคะ
เออก้าวได้เร็วกว่าที่ของเขาในสมัยนั้นอะ
ได้เดินก้าวเร็วขึ้นกว่าตัวเองในอดีต
ใช่อะ
ถ้าเราเอาห้าอย่างเนี้ยประกอบกัน ถามว่ามีไอเดียผุดขึ้นมาไหมว่าแบบ เอ้ย เราต้องนำเสนอยังไงให้ได้ keyword ประมาณนี้
จะสัมภาษณ์ทั้งคนที่เขาอะประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอะอาจจะแบบไปถามเด็กที่ซิ่วด้วยว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงซิ่วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าวิธีการเริ่มมา
ด้วยในปัญหา
พี่จะให้การบ้านอย่างนี้ค่ะว่าคุณ A เอาห้า keyword นี้ไปตีให้แตกว่าทำยังไงคุณถึงจะสามารถ present ห้าไอเดียนี้โดยไม่ต้องพูดห้าคำนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ จดห้าคำนั้นออกมา คุยกับตัวเองก่อนว่าในการที่เราจะได้ข้อความนั้นน่ะ เราต้องคิดอะไรรู้สึกอะไรหรือเห็นอะไร
อืมโอเคเขียนเลย
เยี่ยมมากค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการสำหรับทุกการตั้งเป้าหมายนะคะ ทุกอย่างที่เราต้องการในชีวิตเป็นหนึ่งโปรเจกต์มีค่าเท่ากัน เราต้องคิดแบบนี้หมดเลยทุกอย่าง
อืม